สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEE.Rabbit นะคะ ในวันนี้พี่จะพามาเล่นเกมสึกุโนะฮิกันอีกครั้งแล้วค่ะ แต่ในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เล่าเรื่องราวของเด็กที่ได้เดินกลับบ้านค่ะ มาดูกันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเจอเรื่องหลอนอะไรกันบ้าง เราไปเข้าสู่เกมนี้กันเลยค่ะ
ในวันที่หนูกำลังเดินกลับบ้าน หนูก็ได้พบกับคุณแม่เดินสวนกันมา
อ้าวว่าไงจ๊ะสึกุมิ พอดีว่าแม่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ ลูกอะกลับบ้านคนเดียวนะจ๊ะโอเคไหม เป็นเด็กดีที่บ้านนะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ หนูจะกลับบ้านเองนะคะ คุณแม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อยากรู้จังว่าวันนี้แม่จะทำกับข้าวอะไรให้กินนะ เราควรจะรีบกลับไปทำการบ้านดีกว่า แล้วก็รอแม่กลับมาทำอาหารให้กิน เอ๊ะ ฝนตกซะแล้วเหรอเนี่ย แย่จังเลยต้องรีบวิ่งแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน จะเปียกหมด และจะไม่สบาย ในอีกวันต่อมา ก็เป็นวันที่หนูได้เดินกลับบ้านเหมือนกัน วันนี้นะอยากจะกินขนมอะไรกับน้ำชาดีนะ อยากให้แม่ทำเค้กอร่อยๆให้กินด้วยสิ เอ๊ะคุณแม่
อ้าวสึกุมิ ว่าไงจ๊ะลูก พอดีว่าแม่จะต้องไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ หนูอ่ะเป็นเด็กดีที่บ้านในวันนี้นะจ๊ะ
เอ๊ะ แล้วคุณแม่ไม่กลับไปด้วยกันเหรอคะ แล้วแม่ไม่เห็นเอากระเป๋ามาเลยอะค่ะ แม่จะไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะสึกุมิ กระเป๋าจ่ายตลาดของแม่ก็อยู่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ
แต่หนูไม่เห็นว่าแม่จะถืออะไรมาด้วยเลยนี่นา
รีบกลับบ้านตอนนี้เลยนะจ๊ะสึกุมิ ไว้เจอกันแม่ไปก่อนนะลูก
นึกว่าแม่จะมารับฉันกลับบ้านซะอีก แต่ว่าหนูก็ต้องเดินคนเดียว และแม่ก็ท่าทางแปลกไป วันนี้จะได้กินอะไรเป็นมื้อเย็นนะ อยากจะกินขนมจัง ถ้าถึงบ้านแล้วก็จะกินให้อิ่มเลย คุณยายคนนั้นเดินผ่านฉันไป และฉันก็ได้กลับบ้านคนเดียวอีกครั้งโดยที่แม่ไม่มาส่ง ในวันนี้หนูก็เดินกลับจากโรงเรียนจะมาที่บ้าน เมื่อวานพ่อเป็นคนทำอาหารให้กินแต่ว่าแม่ไม่กลับมาเกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่า แม่ออกไปซื้อของที่ไหนทำไมไปนานจังเลย ฉันเป็นห่วงแม่จัง นั่นเหมือนมีใครเดินผ่านฉันไปเลย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ นั่นใช่แม่หรือเปล่า เหมือนว่าฉันจะเห็นแม่เดินผ่านไปยังไงก็ไม่รู้เลย แต่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้สงสัยว่าหนูจะคิดไปเอง ทำไมแม่ไม่เห็นมาทำเค้กให้กินเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ อยากจะทำอะไรด้วยกันกับแม่ที่บ้าน แต่แม่ก็ไม่กลับมาน่ะ แม่หายไปตั้งหลายวัน เมื่อไหร่แม่จะมานะ วันนี้หนูกลับจากโรงเรียน หนูก็เดินกลับบ้านคนเดียวอีกแล้วล่ะ น่าเบื่อจังเลยแฮะ แม่อยู่ไหนนะ คิดถึงแม่จัง แล้วฝนก็ตกแล้วด้วย แม่คะ แม่ไปอยู่ที่ไหนคะแม่ เมื่อไหร่แม่จะมารับหนูกลับบ้านนะ ฉันอยากจะกินอาหารฝีมือที่แม่ทำอีกครั้งจัง หนูเหงาจังเลย ไม่รู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน ทำไมแม่ไม่กลับมาสักที หิวจัง ไม่อยากกินอาหารที่พ่อทำอ่ะ วันนี้ฉันก็เดินกลับบ้านคนเดียวโดยที่แม่ไม่ได้มารับ หนูก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่จะมาสักที ทางเดินตรงนี้มืดจังเลย เหมือนจะได้ยินเสียงคนเรียกหนูอยู่เลยนะ นั่นใช่เสียงแม่หรือเปล่า แม่หรือเปล่าคะ วันนี้พ่อมารับหนูกลับบ้าน
ไม่ต้องห่วงหรอกนะซึคุมิ แม่ของหนูอ่ะยังไงก็ต้องกลับมาอยู่แล้วล่ะ แม่อะไม่เคยทิ้งพวกเราไปเลยลูกก็รู้
จริงเหรอคะคุณพ่อ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าพ่อน่ะทำงานหนักไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีเวลามารับหนู หนูคงจะอยากให้แม่มารับใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแม่เขาไม่ค่อยสบายน่ะนะ หนูอย่าเสียใจไปเลยนะลูก ฝนตกพอดีเลยแฮะ พ่อว่านะ เอาไงดีล่ะซึคุมิ เรามาแข่งกันไหมว่าใครจะถึงบ้านก่อนกัน พ่อขอกางร่มแป๊บนะลูกนะ เอาไปกันเลย
พ่อคะแต่หนูไม่เห็นพ่อถือร่มอยู่เลยนะคะ รอหนูด้วยสิคะ หนูอยากจะถึงก่อน แต่หนูก็เหมือนจะเห็นใครบางคนที่อยู่ข้างหลังด้วย ระหว่างที่หนูวิ่งกลับบ้านและตากฝนไป และร่มในมือพ่อก็ไม่มีนี่นา วันนี้พ่อก็มารับหนูอีกแล้ว และแม่ก็ยังไม่โผล่มา
มีตำรวจน่ะ เขา พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับแม่หนูแล้ว ตำรวจใจดี คอยดูแลแม่หนูอยู่นะ ตอนเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก กลับไปบ้านแล้วก็รีบทำการบ้านซะนะลูก ยังไงพ่อก็จะดูแลลูกเอง สบายมากอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง
ฉันไม่เข้าใจที่พ่อพูดสักนิดเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชาย วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ผมเป็นตำรวจที่อยู่แถวนี้ คุณผู้ชายมีอะไรก็บอกผมได้เลย ผมดูแลตรงบริเวณนี้อยู่นะครับ ว่าไงจ๊ะหนูน้อย หนูนี่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ มีอะไรก็บอกลุงได้นะ
สุกุมิ
ได้ค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณนะครับคุณตำรวจที่คอยดูแลให้ผมตลอดเลย ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจเนี่ยเขาจะคอยช่วยเหลือเรานะ
จริงเหรอคะพ่อดีจังเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคุณตำรวจจะช่วยอะไรเกี่ยวกับแม่ได้บ้าง คุณตำรวจจะพาแม่กลับมาหรือว่าจะพาใครมาด้วยนะ และรถคุณตำรวจมีใครอยู่นะคะ แย่จริงๆเลยที่หนูต้องเดินคนเดียวแบบนี้ แล้ววันนี้พ่อก็ไม่รับ เมื่อไหร่แม่จะกลับมานะ คุณตำรวจหาตัวแม่เจอหรือยัง บางที หนูก็ต้องรอไปแบบนี้กว่าแม่จะกลับมา หรือว่าแม่จะไม่กลับมาแล้ว เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ หนูรีบวิ่งกลับดีกว่า ดูเหมือนจะมีใครอยู่ตรงนั้นด้วย ใครที่กางร่มสีแดงกันนะ น่ากลัวจังเลย พ่อไม่ได้มารับหนูอีกแล้ว วันนี้หนูก็ต้องเดินกลับบ้านคนเดียว เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ มีคนมุงเต็มไปหมดเลย นี่มันพวกตำรวจนี่นา ยืนอยู่กันตั้งหลายคน มามุงทำอะไรกันนะ หรือว่าเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นที่แถวนี้ มีทั้งตำรวจผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็รถคันนั้นถูกคุมเอาไว้ รู้สึกว่า คุณตำรวจจะรักษาความปลอดภัยในบริเวณนี้นะ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องราวอะไร หรือจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวนี้ก็ไม่รู้สิ เราเหลือตัวคนเดียว เราต้องเดินกลับบ้านคนเดียว แล้วก็เริ่มจะชินซะแล้วล่ะ
ผมว่าคุณต้องตรวจสอบพื้นที่ให้ดีๆอีกรอบนะครับ คุณบอกได้ยังไงว่าภรรยาผมจะไม่กลับมาแล้วน่ะ คุณต้องเช็คให้ดีๆ เพราะว่าคุณต้องตามหาตัวภรรยาผมให้พบ ขอโทษด้วยนะคุณผู้ชายแต่ว่า
ผมทำเต็มที่แล้วล่ะครับ
นี่แกหัวเราะอะไรของแกน่ะตำรวจ แกหัวเราะทำไม ฮะ
พ่อคะ พ่อคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ้าว สึกุมิ ลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะปล่อยแกไว้ก่อนนะ แต่ว่าไอ้ตำรวจแกต้องหาเมียฉันให้พบแกเข้าใจไหม ลูกสึกุมิ หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตำรวจนั่นน่ะมันเป็นบ้าไปแล้วเอาแต่หัวเราะสงสัยจะพียา ทำไงได้ล่ะ บ้าจริงๆ
พ่อคะ วันนี้ที่ทำงานเป็นยังไงบ้างคะ แม่ไม่ได้กลับมาด้วย เกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่าคะพ่อ
ไม่ต้องกังวลหรอกลูก ทุกอย่างโอเคอยู่แล้วล่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ที่เหลือนะให้พ่อจัดการเองก็แล้วกัน เดี๋ยวแม่ลูกก็กลับมา
แต่ภายในรถตำรวจนั้น หนูว่ามันมีอะไรแปลกๆ คุณตำรวจเขาแปลกๆไปอะค่ะพ่อ พ่อคะ วันนี้คุณพ่อมารับหนู
วันนี้หนูอยากกินข้าวผัดเป็นมื้อเย็นไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อจะทำให้เอง เรามาทำอาหารด้วยกันก็ได้ต้องน่าสนุกแน่ๆเลยนะจ๊ะลูก ว่าไงสึกิมิ
หนูไม่อยากพูดอะไรกับพ่อ หนูไม่ได้อยากกินอาหารฝีมือพ่อ ฝีมือพ่อไม่อร่อยเอาซะเลย อยากกินที่แม่ทำอะค่ะ
ฝนตกอีกแล้วนะจ๊ะลูกสึกิมิ ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบแข่งกันกลับบ้านดีไหมล่ะ วิ่งแข่งกันว่าใครจะถึงก่อน พ่อจะกางร่มให้นะ เอาวิ่งเร็ว
พ่อคะ ที่พ่อกลางหนูไม่เห็นจะมีร่มสักคันเลย หนูไม่อยากเล่นกับพ่อด้วย ไม่ตลกด้วยนะ ที่พ่อจะล้อเล่นอะไรล่ะ พ่อไม่ได้เอาร่มมาไม่ใช่เหรอคะ หนูอยากจะกลับบ้านกับแม่ ไม่ได้อยากกลับกับพ่ออะ
ลูกพูดอย่างนี้ได้ไงสึกุมิ พ่ออุตส่าห์มารับหนูนะ พ่ออุตส่าห์เลิกงานเร็วแท้ๆ และสิ่งที่พ่อถือมันก็คือร่ม ลูกมองไม่เห็นได้ยังไงกัน
คุณพ่อไม่ได้มารับหนู วันนี้หนูเลิกโรงเรียนเร็วก็เลยรีบกลับมาก่อน แม่ แม่อยู่ไหน หนูคิดถึงคุณแม่จังเลยค่ะ
สึกุมิจัง
แม่ นั่นแม่ใช่ไหมคะ หนูได้ยินเสียงเหมือนแม่เรียกอะค่ะ แม่มาแล้วเหรอคะ เอ๊ะ นั่นใช่คุณแม่หรือเปล่า ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่นา เหมือนจะได้ยินเสียงแม่เรียก ฮือฮือ แม่ แม่จ๋า แม่อยู่ไหน แม่ไม่เห็นมารับหนูเหมือนเมื่อก่อนเลย แล้วแม่หายไปไหนอะ ตรงบริเวณถนนนั้นหนูก็เห็นเหมือนกับมีเงาของใครยืนอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม อีกฟากของถนน แต่หนูร้องไห้และคิดถึงแม่มาก และรู้สึกเหมือนว่าแม่กระซิบอยู่ข้างๆหูหนูทางด้านหลังตลอดเวลา แต่ก็หันไปไม่เจอ ฮือฮือฮือคิดถึงแม่
แม่ก็อยู่นี่ไงจ๊ะสึกุมิ
วันนี้หนูพกร่มสีเหลืองมาด้วยล่ะ เพราะหนูรู้ว่าฝนจะตก พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีพายุเข้า พ่อกับแม่ก็ไม่ได้มารับหนูอย่างเคย เอ๊ะ นั่นเสียงของคุณแม่เรียกหนูหรือเปล่า มันหนูจะเห็นคุณแม่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ นั่นแม่จริงๆใช่ไหม
สึกุมิจัง แม่มารับลูกไงจ๊ะ
แม่คะ หนูดีใจจังเลยที่แม่มารับหนูแม่ ดีใจจัง คิดถึงแม่มากเลยนะคะ ไม่ได้เจอแม่มาตั้งหลายวันนะคะ
เรากลับบ้านกันเถอะนะจ๊ะสึกุมิ
เรากลับบ้านกันนะคะแม่ แม่ไปอยู่ที่ไหนมาคะ หนูไม่ได้พบแม่เลย
แม่ขอโทษนะจ๊ะสึกุมิ แม่ขอโทษแต่จากนี้ไปพวกเราสองคนจะไม่จากกันและแม่จะไม่ปล่อยให้หนูต้องเหงาอีกแล้วจ้า
แม่คะ หนูรู้สึกเหมือนหนูได้กลิ่นอะไรเน่าๆเหม็นๆนะคะ จากตัวแม่ แม่ไปทำอะไรมาคะ หนูขอเงยมองหน้าแม่หน่อยนะคะ
สึกุมิจัง
แม่ แม่กลายเป็นอะไรไปแล้วน่ะ นี่ไม่ใช่แม่ของฉัน นี่ใครก็ได้ช่วยด้วย
และแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แย่จริงๆเลย วันนี้ผมไม่รู้ว่าสึกุมิลูกผมไปอยู่ที่ไหน เธอหายตัวไปอีกคนแล้ว และใบประกาศที่ติดอยู่บนเสาก็เพื่อตามหาลูกผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมทำงานมากเกินไปก็เลยไม่มีเวลาให้ลูกกับเมีย ทำให้สึกุมิหนีออกจากบ้าน และไม่กลับมาอีก และเมียผมก็หายไป มันแย่จริงเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่เลือกงานมากกว่าครอบครัว พวกเธอทั้งสองคนไปอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากตัวคนเดียว ฉันอยากจะพบภรรยากับลูกจริงๆ มันบ้าจริงๆที่มันเป็นแบบนี้ นั่นมันเลือดอะไรกัน หรือว่าตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย และนั่น ฉันไม่เคยสังเกตว่ามันมีสิ่งแวดล้อมแบบนี้อยู่เลย ทำไมมันแปลกๆนะแถวเนี้ย เกิดอะไรขึ้นกัน ทางเดินพวกนี้มันดูจะบิดเบี้ยว แล้วก็แปลกประหลาดไปจากที่เคย หรือว่าฉันควรจะเรียกตำรวจมาดูซะหน่อยว่าบริเวณนี้ทำไมมันถึงมีคราบสีแดงเหมือนกับเลือดอยู่นะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย วันนี้โลกของผมมันก็บิดเบี้ยวกว่าที่เคย เพราะว่าลูกสาวกับเมียผมไม่ได้กลับมาที่บ้าน และตำรวจก็ตามหาพวกเธอไม่พบ แต่ผมก็ได้ยินเสียงลูกและได้ยินเสียงเมียเรียกผมอยู่ นั่นใช่พวกเธอจริงๆหรือเปล่านะ เสียงลูก เสียงสึกุมิลูกรักของพ่อและเสียงเมียของผมกำลังเรียกหาผมนี่ผมหูฝาดไปหรือเปล่า ใช่พวกเธอจริงๆเหรอ ที่รักกับลูกของผมกำลังเรียกผมอยู่สินะ ผมอยากจะไปหาพวกเธอจริงๆ นั่นใช่พวกเธอหรือเปล่า ที่รอผมอยู่น่ะ
ที่รัก
ค่ะ
คุณพ่อคะมาอยู่กับหนูเถอะค่ะคุณพ่อ
เฮ้ย แย่จริงๆเลย วันเนี้ยผมเดินกลับบ้านเพียงลำพังแต่ผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว เสียงเรียกของผู้หญิงกับเด็กผู้หญิง ที่เรียกหาสามีและพ่อของเขา นี่ผมจะหูฝาดไปถึงเมื่อไหร่กัน นั่นใช่ลูกเมียผมจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมคงจะหลอนประสาทไปเอง และเสาไฟฟ้าแถวนี้ทำไมมันกลายเป็นแบบนั้น อย่างกับเคยมีอุบัติเหตุที่รุนแรงเกิดขึ้นที่นี่ และผมก็ได้ยินเสียงลูกเมียผมก้องอยู่ในหูของผม หรือว่าพวกเธอทั้งคู่ จะอยู่แถวๆนี้จริงๆ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่าง และไม่อยากจะคิดว่ามันเป็นความจริง แต่บางทีผมอาจจะไม่ได้หูฝาดก็ได้ เอ๊ะ ผมรู้สึกเหมือนว่ามีใครมากอดรัดผมแล้วก็ดึงตัวผมเข้าไป อย่านะ อะไรนั่นมันคืออะไรกันน่ะ อะไรที่มันดึงผมเข้าไปอีกต่างมิติ ผมได้หลุดเข้ามาในสถานที่ที่ผมไม่รู้จักซะแล้ว นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน ฉันขยับไม่ได้เลย และฉันก็ไปไหนไม่ได้ด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผมอะบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ที่นี่ที่ไหนอะแล้วนั่นอะไรอะ นั่นใครอะไรอยู่ตรงนั้น มีบางสิ่งอยู่ข้างหน้าผม ที่รักนั่นคุณเหรอ ที่รักค่ะ รอก่อนนะซากุมินั่นลูกใช่ไหม นั่นลูกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าลูก พ่อจะไปช่วยลูกนะ รอพ่อก่อน
พ่อคะพ่อมาช่วยหนูหน่อยค่ะ
ที่รักค่ะ ที่รัก ฉันมารับคุณกลับบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ใครก็ได้ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย ผมขยับตัวไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามันคืออะไรนะ ผมมองเห็นไม่ค่อยจะชัดเลย นั่นมันใช่ลูกเมียผมหรือว่ามันคืออะไรกันแน่ นี่คุณเป็นใครอ่ะ อย่าล้อผมเล่นนะ คุณเป็นใครที่อยู่ข้างหน้า ใช่ลูกหรือเปล่าลูก ซึกุมิ ลูกใช่ไหม ลูกอย่าเล่นนะ เราต้องวิ่งหนีแล้วเข้าลูก หนีมา มีอะไรบางอย่างกำลังมาทางนี้ด้วย ซึกุมิ ซึกุมิ เฮ้ย นั่นไม่ใช่ลูกเมียผมหรือเปล่า นั่นมันอะไรกันน่ะ อะไรที่น่ากลัวบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ผมแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่านะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่า อย่านะ อย่า เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องราวของเกมซึกุโนะฮิเวอร์ชั่นเด็กหญิงกลับบ้านแล้วก็พ่อของเธอกลับบ้านเนี่ยน่ากลัวกันไหมคะ ทุกคนใครดูแล้วขนลุกหลอนกันบ้างก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังกันค่ะ